สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบ การหา SFD กับ BMD นะคะ ของเฟรมอืมเราจะหาจากการคำนวณมือและโปรแกรม CvET_Frame นะคะค่ะ ก็มาเริ่มหากันเลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะหา reaction กันก่อนนะคะ ซึ่ง เราจะจุด A นะคะ เราจะได้จุด A นะคะ จะเป็น pin นะคะ ก็จะมี สอง แรงนะคะ ก็จะมี AX กับ AY นะคะ ส่วนจุด B นะคะ ก็จะเป็น roller ก็จะมีแค่แรงเดียวก็คือแกน Y ค่ะ ซึ่ง AY นะคะ เราจะได้ reaction เท่ากับ หนึ่งจุดแปดแปดหก นะคะ ส่วน AX ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองแปด นะคะ ส่วน BY นะคะ เราจะได้ reaction เท่ากับ หนึ่งจุดสองหนึ่งสี่ นะคะ โอเคค่ะ จะเห็นได้ว่า BE นะคะ เป็น uniform load ค่ะ เราก็จะทำให้เป็น point load ก่อนนะคะ ก็ศูนย์เอา ศูนย์จุดศูนย์สี่ คูณ เจ็ด เมตรเลยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองแปด ตันนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะแยกชิ้นส่วนมา สาม ชิ้นส่วนก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเขียนแรงที่ทราบค่าก่อนนะคะ ก็จะแยกเป็น AC แล้วก็ CE แล้วก็ BE นะคะอืมแล้วก็มาเขียนแรงที่ทราบค่ากันเลยค่ะ ก็จะมี หนึ่งจุดแปดแปดหก นะคะ แล้วก็จะมี ศูนย์จุดสองแปด นะคะ ส่วนช่วง C นะคะ ก็จะมีแรง point load หนึ่ง ตันนะคะ แล้วก็มี หนึ่งจุดห้า ตัน แล้วก็มี ศูนย์จุดหก ตันนะคะ ส่วนช่วง บี ซี นะคะ ก็จะมีแรงหนึ่ง หนึ่งจุดสองหนึ่งสี่ นะคะ ชี้ขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีแรง point load อยู่ เป็น ศูนย์จุดสองแปด ตันนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราเขียนค่าที่ทราบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาแรงที่ไม่ทราบค่านะคะ ก็จะมี สาม แบบนะคะ ก็คือหาแรงภายในแนวแกน ก็จะมีแรงเฉือน โมเมนต์ดัด แล้วก็แรงในแนวแกนค่ะ ก็จะช่วง AC นะคะ ก็จะ มีแรงในแนวแกนนะคะ แล้วก็มีแรงเฉือน แล้วก็มีโมเมนต์ดัด ส่วน ซี อี ก็เช่นกันค่ะ แรงในแนวแกน โมเมนต์เฉือน แล้วก็โมเมนต์ดัด ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเขียน แตกแรงมาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาเขียนค่ากันค่ะ ก็ช่วง เอ ซี นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีแรง หนึ่งจุดแปดแปดหก พุ่งเข้าหานะคะ พุ่งเข้าหาคานค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะมีแรงพุ่งเข้าหาเหมือนกันค่ะ ก็จะ หนึ่งจุดแปดแปดหก เช่นกันค่ะ ส่วนแกน x นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามี ศูนย์จุดสองแปด พุ่งเข้า แล้วก็ตรงนี้ของเราก็ต้องเป็นพุ่งออกค่ะ ก็เป็น ศูนย์จุดสองแปด อ่า จะมีทิศ อ่า จะมีทิศตามเข็มนาฬิกานะคะ ก็คือจะได้ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดสี่ นะคะ ก็คือเอา ศูนย์จุดแปด นะคะ คูณด้วย สาม เมตรนะคะ ก็จะได้ ศูนย์จุดแปดสี่ ต่อไปก็จะไปหาช่วง บี อี กันนะคะ โอเคค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะ มีแรงพุ่งเข้า หนึ่งจุดสองหนึ่งสี่ ตรงนี้ก็พุ่งเข้าเช่นกันค่ะ ก็จะ หนึ่งจุดสองหนึ่งสี่ เช่นกัน ส่วนแกน x นะคะ ก็จะมีแรงพุ่งเข้า ศูนย์จุดสองแปด ตรงนี้ก็ต้องเป็นพุ่งออก ศูนย์จุดสองแปด ค่ะ ก็จะมีทิศเป็นทวนเข็มนาฬิกานะคะ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าแปด นะคะ ก็คือเอา ศูนย์จุดสองแปด นะคะ คูณ สามจุดห้า ก็จะได้ ศูนย์จุดเก้าแปด ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาช่วง ซี อี กันค่ะ อ่า คานนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ จะมีทิศสลับกันนะคะ ก็คือ ตรงนี้พุ่งเข้าใช่ไหมคะ ตรงนี้ ตรงนี้พุ่งออกใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นพุ่งเข้าหาค่ะค่ะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดแปดแปดหก ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองแปด นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ พุ่งเข้าเท่ากับ หนึ่งจุดสองหนึ่งสี่ ส่วนตรงนี้ก็ได้ ศูนย์จุดสองแปด นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะมีทิศเป็น ทวนเข็มนาฬิกานะคะ ก็คือ ศูนย์จุดแปดสี่ ก็ที่ทวนเข็มนาฬิกานะคะ ก็คือตรงนี้ตามเข็มนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ต้องทวนเข็ม เพราะว่าจะต้องสลับทิศกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะต้องทวนเข็มกันค่ะ ก็คือ ศูนย์จุดเก้าแปด เช่นกันค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราหาหมดแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาเขียนไดอะแกรมกันนะคะ ก็คือ จะเขียนเป็นช่วงก่อนนะคะ อ่า เราจะเขียนช่วง เอ ซี ก่อนนะคะ ก็คือ จะเห็นได้ว่า ตรงนี้นะคะ มีทิศ อืม พุ่งขึ้นนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ต้องพุ่งลงนะคะ ก็คือจะมี จะมีกราฟเชียร์เป็นลบนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกันนะคะ พุ่งลงในตรงนี้ก็ต้องพุ่งขึ้นมีทิศเป็นลบนะคะ โอเคค่ะ เป็นลงนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดสองแปด ส่วนตรงนี้ก็เป็น ศูนย์จุดสองแปด เช่นกันค่ะ ก็จะได้ไดอะแกรมอย่างนี้นะคะ ก็ลากเส้นปิดได้เลยค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ หา bending กันนะคะ ก็คือ อ่า จะเห็นได้ว่า อืม ตรงนี้เป็นรูปหน้าบึ้งนะคะ ก็คือจะมีทิศอย่างนี้ก็คือเป็นลบค่ะ ส่วนหน้ายิ้มนะคะ ก็คือจะมีค่าเป็นบวกค่ะ โอเค อ่า ช่วง เอ ซี นะคะ โมเมนต์ของเราก็จะมีค่าเป็นบวกนะคะ ก็คือจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองแปด นะคะ เป็นขึ้นนะคะ ขึ้นเป็น ศูนย์จุดสองแปด แล้วก็ลากลงมาเลยค่ะ แล้วก็สามารถปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะหาช่วง ซี อี กันก่อนค่ะ ช่วง ซี อี นะคะ จะเห็นได้ว่า อ่า ตรงนี้นะคะ มีทิศชี้ขึ้น ตรงนี้ก็ต้องชี้ลง มีทิศเป็นบวกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกันค่ะ อ่ะ กราฟเชียร์ชี้ขึ้นใช่ไหมคะ ชี้ขึ้นเป็น อืม ตรงนี้เราก็จะหาโดยการเอา หนึ่งจุดแปดแปดหก นะคะ ลบกับหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีแรง point load อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปดแปดหก นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มาถึงตรงนี้ เราก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้มีแรง point load หนึ่งจุดห้า นะคะ ลงมา ตรงนี้ก็จะเหลือเท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่งสี่ นะคะ ส่วนก็ตรงนี้ก็ได้ก็เหลือเท่าเดิมค่ะ โอเค ก็จะได้ไดอะแกรมอย่างนี้นะคะ ก็สามารถปิดได้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ไปเขียนกราฟ เอ้ย เขียนไดอะแกรมนะคะ ของ bending กันค่ะ ก็คือ จะเห็นได้ว่า bending นะคะ จะมีทิศเป็นทวนเข็มนาฬิกานะคะ ก็จะเหมือนกับ อืม เหมือนกับอันนี้นะคะ เป็นบึ้งอะค่ะ ก็คือเป็นลบ ก็คือต้องลงมา ตรงนี้ก็ลงมา ศูนย์จุดแปดสี่ นะคะ ตรงนี้ก็ลงมา ศูนย์จุดเก้าแปด ค่ะ โอเค จุดยอดตรงนี้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ก็คือเอา ศูนย์จุดแปดแปดหก คูณกับ สี่ นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สามจุดห้าห้า เอ้ย สามจุดห้าสี่สี่ แล้วก็นำ สามจุดห้าสี่สี่ นะคะ มาลบกับ ศูนย์จุด ศูนย์จุดแปดสี่ นะคะ ลบกับ ศูนย์จุดแปดสี่ ก็จะได้เท่ากับ สองจุดเจ็ดศูนย์สี่ นะคะ โอเค อุ้ย ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ สองจุดเจ็ดศูนย์สี่ ก็จะได้กราฟดังนี้นะคะ ก็จะได้ไดอะแกรมดังนี้ค่ะ ก็เขียนปิดไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาทำช่วง บี ซี กันค่ะ อ่ะ จะเห็นได้ว่า บี ซี นะคะ มี อืม ทิศชี้ขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็ชี้ลง แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นบวกค่ะ ก็จะมีกราฟ shear ชี้ขึ้นเป็น ศูนย์จุดสองแปด แล้วก็ลากลงมายาวๆเลยค่ะ อ่า ต้องลากลงมาเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็น uniform load ค่ะ ต่อไปนะคะ bending นะคะ เราก็จะดูเป็น อ่า ตรงนี้เป็นทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมคะ ซึ่งทวนเข็มก็จะมีค่าเป็นบวกค่ะ เป็นบวกก็คือ ขึ้นมานะคะ ก็คือขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าแปด แล้วก็แรง slope ลงอย่างนี้นะคะ ก็เขียนปิดได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไป ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาสรุป Shear Force Diagram กับ Bending Moment Diagram กันนะคะ ก็โอเค ต่อไปตรงนี้นะคะ ก็จะมี ศูนย์จุดแปด นะคะ ศูนย์จุดสองแปด มาตรงนี้ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสองแปด ค่ะ จะลากเข้ามาอย่างนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปดแปดหก ลงมาอยู่ตรงนี้ก็คือ ศูนย์จุดหกหนึ่งสี่ ก็ไปจบที่ตรงนี้ค่ะ โอเค ส่วนตรงนี้ก็เป็น ศูนย์จุดสองแปด นะคะ แล้วก็ลากลงมาอย่างนี้ค่ะ ชึบ อ่า ตรงนี้เป็นกราฟ เอ้ย เป็นไดอะแกรม SFD นะคะ ก็จะมีหน่วยเป็นตัน ต่อไปจะมาสรุปไดอะแกรม BMD นะคะ ก็มีหน่วยเป็นตันต่อเมตรนะคะ ก็จะได้ดังนี้นะคะ ก็คือตรงนี้เป็น อืม เป็น ศูนย์จุดแปดสี่ นะคะ ก็ลากเข้ามา ส่วนตรงนี้ก็ ศูนย์จุดเก้าแปด สโลปเข้ามาอย่างนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ศูนย์จุดแปดสี่ จุดย่อก็คือ สองจุดเจ็ดศูนย์เจ็ด นะคะ ตรงนี้ก็ลงมาเป็น ศูนย์จุดเก้าแปด ค่ะ โอเคค่ะ ก็จะได้ดังรูปนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปทำการคำนวณด้วย CvET_Frame กันนะคะ ค่ะ แล้วก็ไปที่ Edit นะคะ แล้วไป <laughs> แล้วก็ไปที่ Control Data นะคะ ก็คือ Number Node นะคะ ก็คือ ห้า ค่ะ อ่า Element Load นะคะ สี่ ส่วน Material Set นะคะ ก็คือ หนึ่ง ค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นตันกับเมตรก็คือถูกต้องแล้วค่ะ โอเค ต่อไปก็ไปที่พิกัดโหนดนะคะ ไปกำหนดพิกัดโหนด ก็คือจุดแรกนะคะ ก็คือ ศูนย์ถึงสี่ ที่สองก็คือ x ศูนย์ y เจ็ด ที่สามก็คือ x สี่ y เจ็ด x สี่ y เจ็ด จุดที่สี่ก็คือ x สิบ y เจ็ด นะคะ จุดที่ห้าก็ x สิบ y ศูนย์ โอเค ต่อไปนะคะ ก็คือกำหนดจุด support ค่ะ ก็จะอยู่ที่จุดที่หนึ่งนะคะ ก็คือเป็น pin นะคะ ก็คือ x หนึ่ง y หนึ่ง แล้วก็ roller จะอยู่ที่โหนดที่ห้านะคะ ก็คือเป็น roller ก็คือ x ศูนย์ y หนึ่ง โอเค ต่อไปกำหนดชิ้นส่วนนะคะ Element ก็คือหนึ่งถึงสอง element ที่ หนึ่ง ก็คือหนึ่งถึงสอง นะคะ element ที่ สอง ก็คือสองถึงสามไอคิม element ที่ สาม ก็คือสามถึงสี่ element ที่ สี่ ก็คือสี่ถึงห้า นะคะ โอเค ต่อไปนะคะเราจะมากำหนด point load กันค่ะ อ่าไม่ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็คือ material property นะคะ ก็คือค่าถูกแล้วนะคะ ก็คือต่อไปกำหนด point load กันค่ะ ก็คือ point load ของเราจะอยู่ที่โหนด สอง นะคะ ก็คือแกน y เป็นลบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะอยู่ในโหนดที่ สาม แล้วก็ สี่ ค่ะ เป็นลบหนึ่งจุดห้า สี่ เป็นลบ ศูนย์จุดหก ตกลง โอเค ต่อไปเราจะกำหนดแรงกระจายกันนะคะ ก็คือแรงกระจายจะอยู่ที่ element ที่ สี่ นะคะ ก็เป็นลบ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะคะ ตกลง โอเคค่ะ ต่อไปก็ process นะคะ start ออกนะคะ ก็ไปที่กราฟิก แล้วก็ shear force นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า อืม เหมือนกับที่เราคำนวณมือนะคะ ต่อไปก็ไปดู bending กันค่ะ โอเคค่ะ ส่วน bending ก็จะเหมือนกับที่เราคำนวณมือมาเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ